สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่สามารถซ่อนแอปนะครับที่เราใช้ในมือถือเนี่ย จากคนจากบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดเราหรือว่าคนที่เราไม่อยากให้เขารู้นะครับ ว่าเราใช้แอปนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store ครับ จากนั้นก็ ค้นหานะครับ Theme Wallpaper นะครับ แอปนี้ไม่ไม่ได้มีดีเฉพาะ Wallpaper หรือว่าภาพ ที่เป็น สาม ดี สี่ ดี เท่านั้นนะครับ แอปตัวนี้ยังสามารถซ่อนจัดการแอปได้ด้วยนะครับ ให้ทุกคนกดติดตั้งเข้าไปเลย รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดไม่นานเนาะ แต่วันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มันก็สัญญาณเน็ตอาจจะอ่อนๆนิดนึง แอพพลิเคชันนี้มีคนดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อถือได้นะครับ การันตีเลยว่า สี่ถึงห้า ดาวนะครับ สี่จุดห้า ถึง ห้า ดาวครับ โดยรวมแล้วของแอปเนี่ยใช้ดีมากนะครับ ขั้นตอนทำก็ไม่ยุ่งยากติดตั้งก็ยิ่งง่ายนะครับ รอโหลดอีกแป๊บนึง โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ใครที่บางเครื่องนะครับ มันก็มีเวอร์ชันที่สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ว่า วิธีนี้มันสามารถเข้าไปติดตั้งแล้วซ่อนแอปได้จากทุกเครื่องเลยนะครับ โอเคครับเราจะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวแอปครับผม โอเค จากนั้นก็กด start ครับผม จากนั้นเขาก็จะให้เลือก อ่า Theme นะครับ หรือว่า Wallpaper นะครับ พอเราเลือกแล้วเนี่ย ภาพโปรไฟล์ของเรามันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ ถ้าทุกคนจะซ่อนแอปไว้ทุกคนทางออกนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ เขาจะให้ทุกคนใส่รหัสนะครับ ให้ทุกคนตั้งรหัสนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เขาก็จะเปิดมา สู่หน้านี้ ทุกคนสังเกตมุมขวาด้านบนนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเลือก ว่าจะซ่อนแอปไหนนะครับ แอปนี้แล้วกันนะครับ อพอทุกคนเลือกติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนจะเลือกแอปไหนก็ให้ทุกคนติ๊กนะครับ จากนั้นก็เลือกตกลงด้านล่างนะครับ โอเค จากนั้นแอปก็จะถูกซ่อนแล้วครับ ให้เรากลับนะครับ ถ้าทุกคนจะเอาแอปนี้ออกนะครับ ก็ให้ทุกคน เข้ามาแล้วกด รหัสนะครับ แล้วก็ติ๊กตัวบนนะครับ แล้วก็กด เครื่องหมาย ถูกออกนะครับ แล้วเราก็กดตกลง นะครับ แอปมันก็จะไม่มาอยู่ในหน้านี้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนกลับไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ ที่ ดีนะครับ ที่ใช้ สามารถซ่อนแอปที่ไม่อยากให้ใคร รู้เนี่ยได้เลยนะครับ จากนั้นถ้าทุกคนจะติดตั้งนะครับ ให้ทุกคน กดปุ่ม Home ก่อนนะครับ แล้วเลือกตั้งค่าครับ เลือกจัดการแอปครับ เลือกรายการแอป แล้วก็เลือกเจ้าตัวแอปนะครับ อยู่ไหนนะ อ่า นี่ครับ บังคับหยุดนะครับ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนแบ็กกลับครับ แล้วก็มาที่แอปนะครับ กดจิ้มไปแล้วก็ ลบครับ อ่า แอปทั้งหมดก็จะหายไปนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แอปทั้งหมดก็จะหายไปเลยนะครับ เราก็จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีใช้นะครับ แล้วก็วิธีเลิกใช้นะครับของแอปพลิเคชันนะครับ ที่เอาไว้ซ่อนแอปนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ